ตอนนี้ record อยู่อะพี่เต้ขออีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ไลฟ์สดอันนี้อีกรอบหนึ่ง
ได้
จะหมึกจะไหม้ไหม
ไม่ครับไม่แน่นอน
ไม่ไหม้ <laughs> อ่ะเที่ยวนี้ชาโดกับ อินทรีทองพี่ พิกัด ประเด็นพิกัดก่อนที่เราคุยกันไว้นอกรอบเป็นไงบ้างพิกัดนี้
พิกัดที่แรกตกลงกันไว้เนาะ ที่141ที่เขาโปรโมเตอร์
ตอนแรก 141 เท่ากัน
บอกครับครับครับ
แล้วไปไงมาไงถึงเขา42เรา43อ่ะ
คงจะเป็นความเหมาะสมทางโปรโมเตอร์นะที่เขาดู
ถ้าพิกัดแรกมองว่าไง
มันเลยนะสูสี สูสี
ถ้าต่อยตอนกลางวันเนี่ยเราพิกัด ช่อง7สีนี่ต่อยกี่ปอนด์ดี
140 41
40 41นะช่อง 7สีสวยเลยนะ
ครับ สวยเลย
แต่พอ41 41เท่าก็มาเปลี่ยนใหม่เป็น42 43
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้ยังไงครับ
ตรงนี้เราก็ต้องปรับแผนว่าเราก็ ต้องเดินให้เร็วขึ้นนะ ก็เปลี่ยนแผนมี เจาะล่าง ต่อยท้อง เดินอัด
44เรา43นี่คือปล่อยเยอะเกินไป
ปล่อยเยอะเกินไปครับน้ำหนักนี้
ไม่อืดหรอ
ถามว่าอืดไหมเด็กไฟนี้ซ้อมดีตัวปั้มเยอะ มี อะไรอะ
มีแสงมณีมาด้วย
แสงมณีปากกาเหล็ก แล้วก็น้องปากกาเหล็ก
ปากกาเหล็กก็แข็งแสงมณีก็พลิ้ว
ใช่ใช่ใช่มีตัวใหญ่ช่วยมาปั้มขึ้นเยอะเราก็ดีขึ้นไฟนี้ก็ดูว่า
วงในจุกจิก
น่าจะสนุกอ่ะ
มีประโยชน์ไหมเนี่ย42 43เนี่ย ต่อทำไมก็ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ต่อก็เล็กเหมือนเดิม
ต่อมันไม่ต่อไหม ต่อก็เล็กเหมือนเดิม
ไม่ประโยชน์
เกมการชกนี่คือบี้ไปเลย
กระบี้อย่างเดียว
บดไปเลย
บทเดียวเดียวเขาไม่หมด
ถ้าเขาไม่หมด
เราก็หมด
บ้านใครบ้านมัน
ในบ้านใครมัน
<laughs> อ้าวแล้วมีอย่างอื่นไหม
ก็ต้อง ก็มีน่าจะเสริมเตะขาต่อยหมัดไปเพราะเน้น ให้เขาระวังบอกไว้เลยให้เขาระวังเพราะเรามีแน่เพราะเราต้องใช้ลูกนี้มาช่วย
ครับ
เพราะมวยเราตัวสั้น
เขาได้ทั้งแข้งซ้ายแข้งขวา
ใช่ใช่ไข้หักด้วย
นั่นน่ะสิ
ตั้งแต่ไฟที่เราผมดูช่องเจ็ดเนาะที่พี่ดูช่องเจ็ดนั้นที่เขาเตะดากี้เจาะขาดากี้หลวงยกสองเนาะไฟนั้นเขาเตะหนัก
เราแพ้ไม่แข้งแพ้ทางไหม
ก็แพ้นะแต่
แพ้แข้งซ้ายหรือแข้งขวา
มวย แพ้ทั้งสองแข้งแหละแต่ว่าอินซีเป็นมวยที่โดนแล้วทนได้
<laughs> เอากันตรงๆเถอะ
มันเป็นมวยทนได้นักอื่นมันทนดี
อ่าฮะ
กระดูกมวยอาจจะดีกว่าเขาแต่การผ่านมวยเราไม่ถึงเขาแต่สนุกแน่นอนไฟนี้ พอตัวปั้ม
การผ่านมวยเขาเจอเงินแสนๆมาเยอะนะช่วงหลังเนาะ
ใช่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  มวยเขา
แต่ถ้ากระดูกเราไม่แพ้หรอก
กระดูกเราไม่แพ้หรอกแต่การผ่านมวยเขาดีกว่าเรา
เราน้ำอดน้ำทนดีแล้วเขาว่ามองว่าเป็นยังไง
เขาดูว่าที่ดูจากการชกที่มีดูจากสเต็ปเขาก็มีแบบแผ่วนะเวลาเขาโดน มีเคงไปเคงมาเนาะต่อยหลายๆไป
อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่เรามองเห็น
ใช่ใช่ใช่เราที่เรามองเห็นเขาก็มีลูกโคงเคงของเขา
ครับ ขยับได้2ไฟต์แล้วเนาะอินทรีทองหลังโควิดก็ถือว่าเริ่มจะเรียนขึ้นเรื่อยๆจะว่องไวขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ใช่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 
ฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ฝากแฟนมวยทั่วประเทศ ไฟนี้ช่วยเชียร์ทีซองสอสมานแกเมนด้วยนะครับทำเต็มที่แน่นอน สู้แน่นอนรับประกันได้
พี่เต้ซอยกำนันแม้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในค่ายมวยตั้งแต่สมัยเสียปุ๊
ใช่ใช่ใช่ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยครับผมอยู่มาตั้งแต่เริ่มต้นนี่เลย
ครับ วันนี้วันเกิดเมียก็เลยย่างของให้เมียกินหน่อย
ใช่ใช่ใช่ยังของ ผมทำเลี้ยงลูกน้องนะครับไม่ได้บอกใครมาก
<laughs> ขอบคุณครับ
ทำสนุกครับ
ครับ ใครอีกเดีย